เรามา Awakening ตัว Cookie Holy Berry นะคะ น้องกำลังจะแบบว่าข้ามขีดจำกัดของร่างกายแล้วนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวมา Awake ไปพร้อมกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ สวยขึ้นเยอะอะ โอเค นี่ มาลูก เกิดใหม่แล้วสวยงามเพิ่มมากขึ้น โอ้ โอ้ มันช่าง <laughs> มันช่างสวยงาม มาชนแก้วฉลอง การเติบโตในวันนี้กันเถอะ Cookie Holy Berry ค่ะ เป็น Ancient นะคะ สวยงาม คนเราแบบคนปัญญาอ่อน โอ้ น้องสวยมากเลยอะ สวยแบบสวยเลยค่ะ skin ของคุกกี้ เนี่ยสวย แต่ยังไม่ได้เลยอะพี่มอลลี่ เออ แต่ชุดนี้ก็สวยแล้วเนี่ย
โชคดีจริงๆที่ต่อสู้กับทั้งหมดได้อะนะ ที่ได้ร่วมต่อสู้นะ
สวรรค์แห่งการเกียจคร้านแสนสุข
ความคิดที่จะปกป้องโลกใบนี้ไม่มีทางหายไปหรอก
มันจะพูดอะไรอีก มีความสุขไปด้วยกันจนทั่วนิรันดร์เธอ ไอ้นี่เหมือนแบบหยินหยางเลยนะ <laughs> โลกสวย
น้ำเบอร์รี่ที่ไหลออกจากบาดแผลก็แค่สิ่งที่ทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้น
สวรรค์แห่งการเกียจคร้านแสนสุข
ถ้าได้รวมทุกข์กันแล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนข้าทั้งนั้นแหละ <laughs>
ลองปล่อยแป้งไปตามเมฆสายไหมละหวานสี่แสนหวานเลยล่ะ ทำไมไอ้นี่มันโลกสวยเหมือนพี่มอลลี่จริงๆเลย
แด่มิตรภาพของเราชนแก้ว
ไอ้เหี้ย นักแปลสองตัวนี้เป็นปัญญาอ่อนจริงๆ
ข้ารู้ว่าพวกเจ้าคอยอยู่เคียงข้างข้าเสมอ
จะหลีกหนีเพราะความรู้สึกเจ็บปวดก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ต่อให้ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ได้
โอเค อันนี้ซ้ำนะคะ ไอ้ยี่นี่มันบ้าพลัง
ถ้าได้ร่วมทุกข์กันแล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนข้าทั้งนั้นแหละ ความคิดที่จะปกป้องโลกใบนี้ไม่มีทางหายไปหรอก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แด่มิตรภาพของเราชนแก้ว
โอเค ก็ตามนี้นะคะ สวยดีเนาะ นี่ ในสุดเราก็เอาเวกแล้วนะคะ พาโทริบุรี เมื่อกี้พี่ได้จากที่นี่ค่ะ เปิดกล่องได้มา ข้อมูลอัตรา ประวัติ เนี่ย เมื่อกี้ได้อันนี้มา นี่ ก็เลยอัพได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกล่องแบบหีบแบบนี้ค่ะ ที่มีสิบดวง คุณน่ะ Cookie Holy Berry สองร้อยสี่สิบเก้าบาท โอเคค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ <laughs> พี่กำลังปัญญาอ่อน น่าจะสนใจจริง